ทาสีห้องตัวเอง จะเละเทะไปเนี่ยผลงานเละเทะเลยแน่แน่แน่เลย
ไม่เละหรอก
จริงปะ
อี
นี่ชุดเต็มยศเลย
แต่มันเข้าตาเพราะมันกระเด็น
นี่หลังจากที่เราทาสีรองพื้นสีขาวเสร็จใช่ป่ะ เรากำลังทาสีฟ้าคราม นี่น้องมี่กำลังทาห้องของตัวเอง เต็มที่ป่ะเป็นไงบ้างวันนี้
สนุกมากเลย
บริกูดป่ะ
วันนี้เขา
แต่ไม่ใส่แว่นตาไม่ใส่อ่ะ
ใส่แล้วมันมองไม่เห็น
แว่นตาเขานี่แว่นตาเขาแน่นอนมากเลย ทาสีห้องเขา อันนี้ พี่ม่อน กำลังมาช่วยทา พี่ม่อนเนี่ยเขาจะเก็บรายละเอียดด้านข้างจุดที่แปรงเข้าไม่ถึง เนี่ยจะทำเองเขาจะทำเองไม่ให้ช่วยเลย สังเกตดีๆ สีหมดก็ไปจุ่มไปถังสีอีกแล้ว
อี
เป็นไงบ้างทางนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้เยอะ
ก็ได้อยู่เหรอ
ได้หยิบคืนมาได้เลย
อะไรนะ
ได้หยิบคืนมาได้เลย
ทำหน้าสิ